ครับวัดที่สองคือเรามาเที่ยวที่วังแม่ย่านาคี รัตนเทวีนะครับ รัตนาเทวีนะครับ เราต้องนั่งเรือไป เรือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ไปไหนกันลูกไปฝั่งโน้นไหน
ไงนั่งเรือ
นั่งเรือครับ
ไปไหว้ไปไหว้เจ้าย่านาคีค่ะ มาถึงแล้วก็ไปไหว้ได้โชคกลับบ้านเลย
เออแบ่งไปแบ่งไป
ตรงนั้นใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะเอาหรอ
นี่ครับนี่สี่ห้านาทีก็ถึงแล้วครับได้ไหวแล้วครับห้านาที
นั่งไปประมาณห้านาที
ไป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 นับนับคน
พวกย่า
นับคน
สิบเอ็ดคนนะ
สิบเอ็ดคนลุงทุยลุงปลาป่ะย่า
คนละเท่าไหร่นะ
คนละยี่สิบบาทนะครับ
ไม่ไปกับป๋าบอกไม่ไปกับป๋าไปสิเออ
เข้าไปเลย
น้องฟ้ามาเก็บเร็ว
รองเท้ารองเท้ามานี่น้องฟ้า
กี่คนแล้วเนี่ย
เร็วรองเท้ามาเนี่ยครับไปสวนแล้วบอกครับ
เขาจ่ายอยู่ครับ สิบเอ็ดใครอ่ะ แปดเก้าสิบใครลงมาคนหนึ่ง
ไปคนนึง น้อยไปดิ
ตีไม่ขึ้นหน้า ฉันจะได้นั่งหน้าถ่าย
น้อย
เอาไปก็ได้
นั่งหน้าเลยครับถ่ายรูปสวยดี
นี่ไง คนนี้ไง
เอาหนูต้องถูกหวยก่อนดิหนูจะได้มาทำทำให้ท่านอ่ะ จับเด็กด้วย
เรือใหญ่เที่ยวบ้าน ต้อง
Here we are now,
สันน้ำหนัก
going on the boat.
กันหน้าดู
นั่งเรือไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ
Northern Thailand and the border of Laos.
น้ำยังเย็นเลยว่ะ โอ้ไม่น่ากลัวเท่ากับนี่สังขะ
Boat. On the boat. Boat on the boat.
ไปเกาะนี้นะครับ
Yeah, yeah.
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
นอกจากขับรถแล้วผมก็ยังขับเรือเป็นนะครับ นอกจากขับรถแล้วผมยังขับเรือเป็นนะครับ ซ้ายมือครับเรือเข้าฝั่งนะครับ
มือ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 
ครับ
แม่งลงจากคนแรกเลย
ใจเย็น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 
ขอดู
อย่าไปยืนออดิอย่าไปยืนออดิ บอกเขาอย่าไปยืนออพี่โบนั่นดิเออ ไม่มีละคน
แชร์เว็บ
ขอบคุณค่ะลุงลุงอย่าลืมมารับหนูนะ ลุงอย่าลืมมารับหนูนะ ไม่ไม่เอากลับไปด้วยอ่ะ
จะกลับเลยเปล่า ลุง
ครับครับ
ลุงเอากลับด้วย
ยอมให้กลับ
ไปกลับแต่เขานึกว่าจะอยู่อยู่ก่อนไง
จ้า
อันนี้
โยนอย่าโยนเดี๋ยวลงนะ
ขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ
ถ้ามาทางนี้เรือเยอะกว่าครับ
เดี๋ยวมา
ลำเดียว
อีกแล้ว เกลียดตัวเองแบบนี้
จะออกไป
พี่ขอสองตัวขออะไร
ฮะ
พี่ขอสองตัว
ขอแล้วนะขอสองตัวเห็น
โอ้โห ลมแรง ลมแรงมาก เราต้องไปขอพรทางนู้นนะครับ แล้วก็มาจุดธูปเอามาปักทางนี้ ทางทางนั้นจะได้ไม่สกปรก ลมแรง เราขอพรมันเรียบร้อย นี่เราก็ปักเลย เรือลำใหม่กำลังมา กำลังมาเลย
กินเขาบอกว่าคนต้องบ้านดงมากินปลาที่นี่หมดเลย
กินอะไรนะ
หาปลาที่นี่ไปกินไง เออกล้องมึงอะไรเนี่ยฮะ มีการสั่นป่ะ
เฮ้ยมึงตรงๆเนี่ย
ใครเปิดสมูทป่ะมีใครเปิด
เลี้ยวไปไหนเนี่ยฮะ เลี้ยวไหน ตรงๆเลยเออ
พอดูหัวเนี่ยพอดู
มือได้ฝั่งมือ ไปขับรถก็ได้ไปขับเรือก็ได้วะ เฮ้ยตรงๆนี่ไปเลี้ยวขวากัน
ถ่ายรูปไปเองเอง ขับรถไม่ได้ถ่ายรูปขับเรือได้เลย
เขาจะขับเองเขาบอกอ่ะ
มาเจสซี่ไม่ได้ขับ เรือเรือแน่
เฮ้ยจากขวานี่ตรงตรงหลังซ้ายหน่อยเออ อยู่เป็นแพแล้วกัน มาดึงมาดึง ลองเลยอ้อมมือไปถึง ดีซ้ายเลยดีซ้ายเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปก่อนไปก่อน
ขวาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายอย่ากินดอก
เบาเบาเบา
ขับเครื่องเลย
คนขับมา
ระวังมือนะระวังมือ
มือวางมือ
แค่ปอไหม
ระวังมือนะระวังมือ
This must be his wife, huh?
ครับระวังมือนะครับระวังมือ
ชน
อ้นไม่บังคับหัว
ชนหรอกคนไม่ชนหรอก
มันไม่ชนเนี่ย
อ้นก็บังคับเรือวะ